จะกินอันไหนจะกินอันไหนอ่าคัดคัดดูไซส์ไซส์เดียวกันนะ
เออใจเดียวกันเนี่ย
อ่าคัดให้มันไซส์เดียวกันเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเราจ้า
ไหนมันดิ้นตบเลย
เยอะไหมได้เยอะไหมปลาได้เยอะไหม
เยอะอยู่
เยอะนะ
อืมถ้าถ้าเล่ากันนี่กำลังนี้
อันนี้คัดไว้จะกินหรืออะไรเนี่ย
ฮะ
ที่คัดไว้น่ะจะไปกินเหรอ
ไม่ครับอ๋อครับกี้บอกให้คัดบอกคัดแล้ว
อ๋อคัดคัดไปขายเหรอ
ถามอีก เออ
อืมดูอย่างนี้ก่อนนะคัดไปเรื่อยๆก่อนนะ
อืม
เตรียมอุปกรณ์เลยไปเลยมีฝาปิดนะ
ถังนี้มีอีกใบไหมถังใหญ่นี่มีอีกใบไหม
ไม่มีแล้ว หมดแล้วสวิงไปด้วย
อันนู้นอ่ะอันนู้นมาใส่รวมวันนี้ได้ไหมนู่นอ่ะอันเขียวมาใส่รวมถังใหญ่เลยได้ไหม
ได้ไม่เป็นไรคละกันไปก็ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ เออ
ก็ไปเอาไปขายเล็กใหญ่
คละ
ตัวใหญ่มีแค่นี้เหรอจะเอาไปไม่ตัวใหญ่อะ
เอาตี้
หรือว่าไว้ทำพันธุ์
ทำพันธุ์ทำไมอ่ะเดี๋ยวมันก็โตเดี๋ยวเลือกเอาไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์กลาง
ตัวใหญ่มีแค่นี้เอง
แค่นี้ก็ได้สองโลแล้ว
ถึงว่า
ถึง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
ไม่ถึงก็เอาตัวเล็ก
จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเราจ้า
เบื่อ มั่ว
เออตัวนั้นตัวนั้นผิดไซส์แล้ว
เนี่ย
ไม่ใช่เนี่ยนี่ไง
รวมรวมแล้ว
โอ้ปวดแขน
รวมรวมแล้วไม่ได้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเราจ้า
เดี๋ยวศพเขาจะเอาอยู่ลองขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปถามนี่เขาถามว่าขายหรือเปล่าตอนเขาถามหมอเทศอยู่ได้เขาจะได้เอาตัวใหญ่
เตรียมของเลยเดี๋ยวออก
ไปเปล่าไปขายปลาด้วยเปล่า
ฮะ
ไปขายปลา
เออ
ฮะ แปดสิบ ตัวใหญ่นะแปดสิบ
ขายโลแปดสิบ
อืม ขายวันนี้วันเดียวเท่านั้น ขายหมดแล้วหมดเลยไม่หมดก็มาปล่อยไว้อย่างเก่า ดีไหมพ่อ
อืม
ขายทุกวันไม่ดีขายวันเดียวแหละซื้อรีบซื้อ
ก็ไม่หมดก็มาปล่อยไว้ตามเดิม
อืม
มันได้โตพอไปอีก เฮ้ย บ้านก็กว้างปลาไปก็หมดมันไม่มี ที่ คนหาปลามันไม่มี
เขาอยู่นี่ปะล่ะพี่สมอยู่นี่ปะ
ไม่รู้ที่ยังไม่รู้
เออเดี๋ยวออกไปพร้อมกันทีเดียวเลยปะ